พลอากาศเอกอิทธพร ศุภวงศ์ ผู้บัญชาการทหารอากาศ ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวคมชัดลึก ถึงสถานการณ์บ้านเมืองหลังจากนี้ โดยแสดงความข้องใจว่าเหตุใดคณะนิติราษฎร์จึงได้ออกมาเคลื่อนไหว เพื่อนำไปสู่การแก้ไขประมวลกฎหมายอาญา มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ที่เป็นเกราะป้องกันสถาบันสูงสุดของชาติมิให้ผู้ใดละเมิด ดังนั้นจึงควรจะต้องดูเจตนาของกลุ่มที่ออกมาเคลื่อนไหวในเรื่องนี้ว่าต้องการอะไร หรือออกมาเพื่ออะไรกันแน่ ผู้บัญชาการทหารอากาศยังได้แสดงความเป็นห่วงว่าในช่วงเดือนเมษายนถึงพฤษภาคม มีโอกาสที่จะเกิดความรุนแรงในบ้านเมือง อันเนื่องมาจากพิธีรำลึกเหตุการณ์ไม่สงบทางการเมืองต่างๆ ส่วนที่มีกระแสข่าวว่าพลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัต รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนใหม่ จะล้างบางกองทัพอากาศ โดยเฉพาะตำแหน่งผู้บัญชาการทหารอากาศนั้น ตนคิดว่าคงเป็นเพียงข่าวที่มีการนำเรื่องในอดีตต่างๆมาโยงกัน และเขียนขึ้นในเชิงคาดการณ์ แต่ความจริงตนกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นนักเรียนเตรียมทหารในรุ่นที่ติดกัน เคยรับราชการในตำแหน่งเดียวกันคือ เป็นรองเจ้ากรมยุทธการทหารอากาศ ทำงานมาด้วยกันตลอด และไม่เคยมีปัญหาอะไรต่อกัน ศูนย์ข่าวประชาคม เฟซบุ๊ก รายงาน